มีเนื้อปูด้วย
ถ้าเกิดเราเข้าไปแบบผลีผลามพระองค์ไม่ทันตั้งหลักเขาก็จะว่าเราไม่ได้เสมือนเปรียบว่าเราไม่รู้มาก่อนว่าขนบธรรมเนียมในวังต้องทำยังไงเพราะอย่างนั้นแล้วก็จู่โจมไปเลย
ใครมาเสียงใครมาวะเนี่ย ไอ้
จับตัว
สั่งว่าไงเนี่ย
ต้องฝ่าบาทพี่ครับ
ใครเข้ามา
นี่เธอเข้ามาได้ยังไงเนี่ย
เดินเข้ามา
โอ้โหตายหาไอ้ทหารข้างนอกมันปล่อยโอ้พระองค์ท่านเมื่อกี้มันไม่ทำอะไรเนี่ย
จับตัว
จับตัวตัวอยู่ไหนเมื่อกี้เนี่ย
ไม่เห็นเหรอไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น
จับตัว
นี่ไปจับทรงเดชเดี๋ยวโดนแขนเด็กเขาหรอก อากาศเย็นด้วย
ไม่เห็นมีอะไรเลยจับไปแล้วอ่ะ
ฮะ
จับไม่เจอหรอกจะไปเจอได้ไง
ไม่เห็นมีอะไรเลย ทำไมอ่ะ
เออ
ไม่ได้เอามา
อ้าว เอาไว้บ้านไหมอ่ะเอามาที่ต้องใช้
ไม่ ใส่ช่องฟิตอยู่ตู้เย็นที่บ้าน
โหฟิตด้วย
ใส่ไว้สามเดือนเดี๋ยวงัดมาทีเนี้ย
โอ้โห
ให้เต็มที่เลย
ระบบนี้จะต้องฟิตตลอดเวลาไม่อย่างนั้นเขาเรียกว่าไม่แข็งแรงดี
เป็นไง อ๋อแต่มึงก็พูดให้กูพูดให้กูนึกภาพไปด้วย
ก็ไม่แข็งแรงดีไง
เออ
เออก็เลยต้องฟีด
เจ้าชื่ออะไร
หม่อมฉันชื่อ
เขาไปยังไงเนี่ยฮะ
ชื่อชื่อเตมายินเพคะ
ชื่ออะไรนะ
เตมายิน งงงงตอนแรกหนูก็งงหนูบอกว่าถ้าหนูกล่าวไปว่าหนูชื่อเตโมยินให้จบผ่านกันไปเลยนะ นี่แหละพม่าของแท้ตุ๋งเจ๋งตุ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 ๋งเขาบอกชื่อพม่าแท้
ยามนี้ ข้าอารมณ์ไม่ค่อยดี ไม่ต้องการมาพูดล้อเล่นกับเจ้า คำสั่งของข้าชเวลอง ห้ามมีสตรีเพศเข้ามาในเขตพระราชฐาน เจ้าเป็นสาวชาวป่า ผิดนี้จะอภัยให้กลับไป
ไปได้ยิน
กลับไม่ได้หรอกไหมคะ
อ้าว
หม่อมฉันตั้งใจแล้วว่าสักวันหนึ่งจะมากราบฝ่าพระบาทเพื่อถวายตัวรับใช้ถ้าเกิดอย่างนั้นแล้วก็ไหนๆก็มาแล้วพระองค์ไม่เต็มใจไม่เป็นไรหม่อมฉันจะช่วยบิวให้เองเพคะ
นี่เธอเอาความเสือความสาวแล้วกลับไปเถอะ
อะปูไต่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 
โอ้ ยังอีก นี่ฉันเตือนเธอแล้วไม่เชื่อนะ
วิ
ฮะ
สงสัยไม่เอามาจริง
ทำไม
ไม่มีระบบ สามจี สี่จี นอนเงียบเลย หนู วู้วู้ไหน ม้วนหางเหมือนพ่อหน่อยที่ลูกเฮ้ยอุ้ย
มึงเป็นไง
หางกุดด้วย
มึงเรียกให้ตายก็ไม่มีสัญญาณตอบรับจากที่มึงเรียกหรอก Sorry and welcome
โอ้ ปิดเครือข่ายซะงั้น
ไปเดี๋ยวนี้ไป
มันไม่มีอะไรมึงเหรอ โอ้โอ้
จับสิ จะได้มีอารมณ์ไง
เธอจะทำให้พระองค์มีอารมณ์
จับสิ
ดีขึ้นใช่ไหมเนี่ย อ่ะอันต่อไป เป็นไงเป็นไง อ้าวอ้าวอ้าวว้า บาบา นี่ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยเนี่ย
จับไม่จับเปล่ามีบีบมีขยำ
เขาบอกจับสิจับสิก็จับไปสิ
เขามาใหม่แล้วคุณเนี่ยพระเอกนักร้องลูกทุ่งมาลัยทองเล่นทุกทีไม่เคยเล่นแบบนี้ปกติเล่นกันนานคุณไม่เคยจับอะไรอย่างนี้เลย แต่จริงๆนิดๆหน่อยๆวันนี้วันนี้มันมาแปลกเนี่ยมันนิดมาแปลกเนี่ยนางเข้ามาใหม่คุณเล่นแบบนี้มันมันไม่ได้นะ
นาง นางเขาน่ารักเขาตัวเล็กเป็นผู้หญิงตัวเล็ก ทำไมทำไมจะจับไม่ได้กูเป็นหัวหน้าทำไมจะจับไม่ได้
คุณเป็นพระเอกนักร้องมาลัยทอง รู้คุณเป็นหัวหน้าแล้วคนคนอื่นเบอร์หนึ่งคุณเป็นเบอร์หนึ่งไม่จับอย่างนี้ไม่ได้หรอกไม่ได้ไม่ได้
เออ ไม่ได้เหรอ
เออไม่ได้มัน
ถ้าคนอื่นจับได้ไหม
คนอื่นไม่เป็นไรถ้าคนอื่นไม่เป็นไรแต่คุณเป็นพระเอกเนี่ยเป็นหัวหน้าเป็นไม่ได้เลยไม่ได้เลย
จับไม่ได้ จับไม่ได้ใช่ไหม
ต๊อบต๊อบจูนหาคลื่นเหรอ ฮะจูนหาคลื่นโอ้มีดมมีดม จับซีจับซีจับซี
จะทำให้พระองค์อารมณ์ดีเหรอ
เอาคนอย่างเงี้ยพี่ไม่สนบางเรือ จับซีพี่ไม่ต้องออกมา
บาท เออดีเหมือนกัน
อุตส่าห์มาให้พี่จับ
ฝ่าบาทจะได้ลืมองค์หญิงศรีจันทา
ไม่น้องไม่ต้องเก่งอ่ะถ้าหนูเอาเองจะไม่โทษใครเขา
ออกไปเดี๋ยวนี้
สนุกสนานหน่อยพี่ค่ะ
พี่จะเอาอ่ะหรือไม่เอาอ่ะถ้าไม่เอาจะไม่รู้รสมัน
เฮ้เฮ้
เด้งดีเด้งดีเด้งดี
โอ้โห
เอาคนอย่างเงี้ยเด้งดีหนักหนา
ตายแล้ว
เอาเด้งมาเพื่อไม่
เอาเฮ้ย นี่
อะไรของเธอเนี่ยเป๊ก
เป็นอะไรเนี่ยมันโป๊มันโป๊
อะไร
มันโป๊ มันโป๊เนี่ย
รู้ไหมอะไรน่ะ
ฮะ
รู้ไหมอะไร
แหมกูไม่ใช่คนโง่นะ
เออ
ผ้ากันเปื้อนผ้ากันเปื้อน
เวลากินกลัวเลอะ
เฮ้ย เขาไม่ได้เลี้ยงข้าวต้มเลยว่ะ
ทำไม
กินปลาอินทรีที่ไหนวะ
เฮ้ยพี่ต๊อบ
ฮะ
ใช่ไปสิเหรอดมให้ดีๆนะ
ไม่กินปลาอินทรีอ่ะ
อืมไม่ใช่ หนูหนูว่านี่มากกว่า
อะไร
สลิดสลิด เหมือนตากแดดไม่แห้ง
ปลาอะไรนี่มันโป๊มันโป๊
เออาเออาก็โป๊
เฮ้ย
เออาเออาก็โป๊ ของดีไม่ชอบจะเก็บไว้ทำไมคะเออาเออาก็โป๊เออาเออาก็โป๊ไม่เพียวไม่ชอบมาดูซะให้เต็มตา อยู่มันร้อนมันร้อนใส่ยาแล้วมันไม่ไหวอะเหงื่อมันไหลสักใจมันจะปลุกว่า ใครจะเมาจะมอยไปไปก็ไปนาปากก็ว่าแต่จ้องกันตาโตโต
ตะโพนชอบตะโพนชอบ
โป๊เออาเออาก็โป๊ ไม่เพียวไม่ชอบมาดูซะให้เต็ม
ปิ๊ก
ออกไปเดี๋ยวนี้
เวลาเต้นตูดจะสายมาก
ทำไมอ่ะ
คนตีพล มันสายตามตูดเนี่ย
ระบบนี่เขาเรียกว่าระบบผัวผัวอย่าว่าผัวเห็นไหมหน้าไม่พอใจเห็นไหมน่ะ งานนี้แล้วเนี่ยโจ๊กเล่นกับหนูอย่างนี้แหละ
ทำไม
ผัวบอกกลับไปบอกว่าสั่งเก็บ
เฮ้ยเก็บเก็บเลยเหรอ
เก็บเลย
โอ้โหโหดนะเนี่ย
สั่งแกไปเก็บของแล้วก็ไปอยู่กับฉันเลยแล้วมันก็ทิ้งกันไปเลยเนี่ย เปลี่ยนใหม่ งงไหม
งงเลย
งงเปล่า
งง
ไม่เคย
ออกไปเดี๋ยวนี้
หัว
ไป
ไม่ไป
จะเอาอีกแล้ว
อืม
มันยังว่าที่ยุบให้กับฟาบาท
เคยเล่นไหมฮูลาฮูป
โอ้โห พระองค์ออกกำลังกายก็ดีเหมือนกันนะฮูลาฮุปอ่ะดีเหมือนกันนะ
ลองนี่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 ฮูลาฮูป
อะไรนี่เป็นเจ้าเนี่ย
ลองฮูลาฮูปโอ้ยเจ้าเจ้าลองนี่ลองนี่เจ้าฮูลาฮูป
ออกกำลังกายพระเจ้าค่ะ
เออเราจะสายแล้วเราจะสายแล้วเอาเอาเร็วดิทำเหมือนเหมือนกันเนี่ยเออ
เจ้าเนี่ย
กิจกรรมเริ่มเอ
อ่าใช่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 
อ โอ้โห
เจ้าเนี่ย
โอ้โห เห็นอย่างนี้แล้วบอกไม่สบายพลิ้วไหวเหมือนสายน้ำใช่ไหม
นี่เขาไปทั้งเอวพระองค์ได้ไปทั้งตัวเลยนะโอ้โห
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย มึงไหว
ทำให้พี่นกเต้นได้
อ๋อ
โอ้โหแกนี่ฝืดเคืองมากเลยหรือไงเนี่ย
จริงๆเขาไม่ถนัดเรื่องเต้น
จริงเหรอ
เขาถนัดเรื่องนี้ปั่นปั่นจักรยานกันปั่นปั่นจักรยาน
เช
ยังอีกไม่พออีก โอ้
คุณชอบไหมข้าไหมข้าผู้ชาย
แรงมากนะ
ชอบหญิงตรงไหน
รุนแรงมาก
โอ้ยไม่ลองเพ้อใจบอกหน่อย
อะไรวะเนี่ย
ออกไปเดี๋ยวนี้
เชฟว่า
คุณพระช่วย
เอวยี่สิบหกอกสามสิบห้า
ไปแล้ว
หน้าผากโนกนูนบกลงหันขึ้นคุณคงลง อ้าว
เฮ้ย
รักน้องหญิงอ่ะอย่าหนีน้องนะ
ออกไป
น่ารัก
เต้นยังไงพระองค์ก็ไม่เต้นด้วยหรอก
เอาเถอะ
ออกไป
พระองค์กำลังโศกเศร้า
ออกไป บอกให้ออกไปไง
เชฟ เอาหน้าลอยมาเลยเร็ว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 เอาหน้าลอยมารับเร็วเร็วเร็ว
จะบ้าเลยเนี่ย
กูบอกมึงกูจะบอกหัวหน้าได้ไงกูบอกให้มึงเอาหน้าลอยมารับ
พระองค์ แล้วมันกระแทกนี่ฟันนี่ไม่เหลือให้เคี้ยวข้าวเลยนะ ฮะหมดเลยนะเนี่ยหมดนี่ก็ไม่มีอะไรเหลือแล้วเนี่ย
เร็วเร็วเร็ว
จะบ้าไง
เชฟปะ
ไม่ไปใช่ไหม
เมล่าเมล่านาเขา
ฉันเตือนเธอแล้วนะบอกให้กลับไป